กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีวันอาทิตย์อาทิตย์ที่ 11 ครับ อาทิตย์ที่ 11 ก็พรุ่งนี้ก็วันแม่นะ พอดีผมเข้าไปเคลียร์มือถือเข้ากลุ่ม เขาใช้ P Star เนี่ยครับP Star อันนี้ผมจะให้ดูจุดของจุดแต่ละผมนะครับ P Star ของผมนะ ถึงแม้จะเป็นตัวเล็กนะครับ แต่ผมก็บอกแล้วว่า เวลาคุณใช้ อะไรพวกนี้ครับ ของอะไรพวกนี้ คุณต้องดูความสัมพันธ์ของระบบนะครับ คือผมใช้กับลิเธียมไอออนนะ ผมก็เคยโพสต์ว่า เอ้ยเนี่ย ผมใช้ในหัวนอนผมเนี่ย แผงผมก็คำนวณมา แอมป์ peak 4 แอมป์นะครับ ส่วนแผงมันเป็นแผงผสม แล้วในกลางบ้านเนี่ยคือ 1 ปีเต็มครับ ไอตัวเนี้ย มันจะ peak มันจะอะไร มันจะเต็มหรือมันอะไร อันนี้ผมใช้กับแบตน้ำนะครับ โปรไฟล์ปรับเองด้วย มันไม่เคยทะลุทะลวงโวลต์ให้ผมเห็นเลยนะ แล้วก็ผมไปอ่านไอคนที่ตอบคอมเมนต์ในกลุ่ม คุณรู้ไหม มันมีคำตอบที่สิ้นคิดอีกแล้วอ๋อ รุ่นนี้ไอ้ charger ตัวนี้ปีศาจครับ ผมจะไม่บอกนะว่าใครโพสต์ มันไหลครับ ผมก็พิมพ์ตอบไปว่าท่านใช้ชาร์จจะแบตอะไรแล้วครับ เพราะว่าก่อนผมจะตอบอะไรอ่ะ คือผมไม่ตอบแบบสิ้นคิดอะไรประมาณนั้นหรอกนะผมพูดตรงๆคำตอบของผมมันจะเป็นคำตอบที่ไม่สิ้นคิดสำหรับในกลุ่มเลย ถ้าคุณไปส่องการตอบคำถามแล้วของผมดู ผมจะถาม องค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดว่าคุณใช้แผงอะไรล่ะ คุณต้องสังเกตว่าทำไมมันไหล มันไหลออกไปเพราะอะไร คุณตั้งโหมดไหน คุณใช้แบตอะไร แผงล่ะ ตัวแปรสำคัญของไอ้การใช้ charger นะครับ ผมบอกตรง มันคืออะไรล่ะ ไอ้คำตอบที่เขาสิ้นคิดมาให้พวกคุณกันน่ะในกลุ่มอ่ะ ผมบอกตรงนะ500 วัตต์เลยครับ จบ คุณเอาอะไรล่ะ ถ้าคุณเอา500 วัตต์ แผงเดียวอ่ะ โอเคครับ ชาร์จ 12 มันอาจจะทนได้อยู่สำหรับตัวที่สเปคมันสูงกว่านี้ แต่ถ้าเกิด เมื่อไหร่คุณเอา500 วัตต์ขนาดลงมาสัก2แผงหรือไปทะลึ่งอนุกรม ผมบอกอะไรก็ชิบหายหมดนะครับ ความสัมพันธ์ของระบบมันมีผลนะครับ คือ เขา ท่านสมาชิกเขาใช้งานผิดประเภทเนี่ย ผมก็ไม่ได้นี่อะไรครับ ผมก็แนะนำแนวทางว่าควรไป ตระหนักถึงเรื่องอะไรบ้าง แต่ผมจะไม่สิ้นคิดไปเหมารวมไปตอบอะไรประมาณนั้นนะครับ ว่า อ๋อไอ้ยี่ห้อนี้มันจอมไหลครับไปเหมารวมแบบเด็กๆเลยนะ ยี่ห้อนี้มันจอมไหลครับ charger ปีศาจครับ โอ้ยรุ่นนี้อย่าใช้เลยครับ มันไม่ดีครับ ท่านไม่มองปัญหาของเขาเลย แล้วท่านก็ไปสรุปด้วยความคิด สิ้นคิด คือตัวโตกันแล้วครับทำไม เวลาพิมพ์ตอบอะสิ้นคิดมากเลยอะ ผมพูดตรงๆเลยนะ อันนี้คือผมออกสื่อสาธารณะนะครับ คือมันเป็นคำตอบที่มันไม่สมควรจะตอบอะครับ คือเราต้องถามก่อนว่าองค์ประกอบโดยรวมของระบบของเขาเนี่ย เห็นไหมผมใช้มันระเบิดไหมนะ องค์ประกอบโดยรวมของระบบเขาอะ เขาใช้อะไรเขาใช้ยังไง เพราะมันมีผลนะครับกับแผง อันนี้มีผลจริงๆนะครับ charger พวกนี้มีผลกับแผงนะครับ มันไม่แปลกเลยว่าทำไมผมใช้ charger ที่มัน ห่วยหรือกากกว่านี้อ่ะผมพูดตรงๆ ระบบผมไม่เป็นไรเลยแหละเพราะอะไร ในส่วนหนึ่งผมก็ บอกแล้วครับว่าความสัมพันธ์ของระบบเนี่ยผมต่ออย่างนี้มันยังไม่ไหม้เลยเวลาพีคมามันยังไม่เป็นอะไรเลยมันไม่เคยเป็นมีปัญหาอะไรเลยอย่างที่ผมบอกเพราะอะไร ก็ประมาณนั้นนะครับโอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่แวะเข้ามาดูแค่นี้แล้วกันครับส่วน อันนี้ผมชาร์จถ่านเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยแดดดีเนี่ยผมเอามาชาร์จอยู่อ่ะนี่อ่ะเห็นไหมผมบอกไหมเนี่ยลงแอม6ระบบ24ชาร์จระบบ24แต่มาชาร์จ 5S เนี่ย ชาร์จอันนี้ของผมมีปัญหาอะไรไหมอันนี้ตัวโมดูลด้วยเห็นปะ ลองเลยครับอันนี้ผมยกตัวอย่างคือตอนนี้ผมใช้ Amorphous 85 วัตต์อยู่ ผมลองเปลี่ยนแผง300 วัตต์ลงมามันจะเกิดอะไรขึ้น ถาดผมอาจจะระเบิดก็ได้เพราะอะไร ส่วนหนึ่งความสัมพันธ์ของการชาร์จอะไรพวกนี้ครับมันมีผลมันเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่คุณต้องควรรู้นะครับไม่ใช่ว่าคุณอยากจะได้แผงอะไรไปยัดกับอะไรก็ได้แล้วก็ชาร์จลงมากับแบตอะไรก็ได้อะไรประมาณนั้นครับโอเคครับ ขอบคุณที่รับชมพูดมากเดี๋ยวผมจะไป อะไรเขาอีก สำหรับไอ้คนที่ตอบ คำตอบปัญหาแบบ คำตอบที่สิ้นคิดนะผมเข้าไปอ่านดูแล้วผมเข้าไปเขี่ยดูแล้ว สวัสดีครับ